สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สัญญาณผบ.เหล่าทัพ แรงต้านเพื่อไทย ก้าวไกล เกมเสี่ยงรัฐประหาร กระแสแก้ไข ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ถูกพูดถึงจากเอฟเฟกต์การชุมนุม ราษฎรประสงค์ ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แยกราชประสงค์ เมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ที่ผ่านมาหลังแกนนำ รุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล และครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์ได้ตั้งพรรคก้าวล่วงขึ้นมา เพื่อเรียกร้องให้แต่ละพรรคแสดงจุดยืนต่อมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ทันข้ามคืน พรรคเพื่อไทยได้ออกแถลงการณ์ในชื่อชัยเกษมนิติสิริออกมา ซึ่งตัวแถลงการณ์ถูกตีความไปว่าพรรคเพื่อไทยสู้งานนี้ ผ่านไปไม่กี่วัน ทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัม อดีตนายกรัฐมนตรีออกมาโพสต์เฟซบุ๊กชี้ถึงปัญหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่อยู่ในการบังคับใช้เป็นสำคัญ ส่วนพรรคเพื่อไทยนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคย้ำถึงแนวทางของพรรคในการใช้สภาเป็นตัวกลางในการแก้ปัญหาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการบังคับใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และมาตราอื่นๆ สุดท้ายกลุ่มแคร์ประกาศชัดแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ในฟากพรรคก้าวไกล คณะก้าวหน้าเห็นพ้องไปในทางแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนพรรคซีกรัฐบาลเป็นเอกฉันท์ไม่แตะมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั่นคือไม่ยกเลิกและไม่แก้ไขนั่นเองทั้งนี้ความเคลื่อนไหวทั้งหมดอยู่ในสายตาพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผบ.ทบ.และผบ.ชกทมรอ เก้าศูนย์สี่ นายทหารคอแดงที่ติดตามข่าวสารอยู่ตลอด และแสดงออกผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวที่เป็น account ที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นของพลเอกณรงค์พันธ์ในการแสดงออกด้วยการรีทวิตกดไลค์แทนการทวิตข้อความโดยข้อความที่พลเอกณรงค์พันธ์ทวิตหรือกดไลค์เป็นทิศทางที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และต่อต้านการยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยรีทวิตจาก account ที่มีตัวตนชัดเจนและร่างนิรนาม แต่สิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนความคิดของผบ.ทบ.แทนคำพูด เพราะเป็นเวลากว่าครึ่งปีแล้วที่พลเอกณรงค์พันธ์ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อเพื่อหลีกเลี่ยงการพูดเรื่องการเมือง และขอให้สื่อไปสนใจภารกิจทางการทหารมากกว่าการเมือง อีกทั้งผบ.ทบ.ยังคงทำงานเงียบๆในกองทัพบก และใช้ทีมโฆษกทบ.ในการสื่อสารแทน เฉพาะเรื่องการทหารที่เกี่ยวข้องกับทบ.งดการพูดเรื่องการเมือง ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม เป็นการสื่อสารรูปแบบวันเวเป็นหลัก ล่าสุดกรณีศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย การกระทำของนายอานนท์นำพา ไม้พานุพงษ์จาดนอกและรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล และเครือข่ายที่จัดชุมนุมปราศัยเมื่อ สิบ สิงหาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต หลังเสนอข้อเรียกร้อง สิบ ข้อในการปฏิรูปสถาบันเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง จึงมีคำสั่งให้เลิกการกระทำดังกล่าวแม้พลเอกณรงค์พันธ์จะมีภารกิจจำนวนมากแต่ก็แสดงออกถึงความคิดและจุดยืนในพื้นที่ ทวิตเตอร์ ผ่านการกดถูกใจและรีทวิตเช่นเดิมซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่ติดตามผบ.ทบ.หนีไม่พ้นทหารด้วยกันเองเท่ากับเป็นการส่งสัญญาณไปยังทบ.โดยไกลๆด้วยแน่นอนว่าข้อความที่รีทวิตและถูกใจเป็นไปในทิศทางเห็นพ้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แม้ว่าทหารยังคงอยู่ในที่ตั้งไม่ได้ออกมาเผชิญหน้ากับม็อบเพราะเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหลักแต่คำวินิจฉัยของศาลก็เป็นอีกบรรทัดฐานของการแสดงออกของผู้ชุมนุมและการตีความในอนาคตโดยเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาในการประชุมผบ.เหล่าทัพชุดใหม่นัดแรกพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผบ.ทหารสูงสุดได้ขีดเส้นระหว่างม็อบกับกองทัพไว้ชัดเจนถ้ามีกระบวนการไปกระทบเรื่องความมั่นคงและสุดท้ายปลายทางกระทบเอกราชอธิปไตยก็เป็นหน้าที่ของกองทัพที่จะดำเนินการพลเอกเฉลิมพลกล่าว ถ้ายึดถือกันตามหน้าที่แล้วนั้นหน้าที่ทหารคือปราบปรามกบฏและจลาจลถ้ามีกบฏถ้ามีจลาจลเป็นหน้าที่ทหารแต่ถ้ายังไม่ถึงตำรวจก็ดูแลและถ้าขอบเขตนั้นกว้างขวางไม่ถึงกบฏไม่ถึงจลาจลทหารอาจถูกขอให้ไปเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานพลเอกเฉลิมพลกล่าวนอกจากนี้พลเอกเฉลิมพลยังให้สำนักสวัสดิการทหารบก.กองทัพไทยแต่งสามบทเพลงขัตติยราชแห่งชาติไทยวีรกษัตริย์ชาตินักรบกองทัพไทยหัวใจเพื่อประชาชนเพื่อเทิดทูนและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและบทเพลงที่แสดงถึงความรักของกองทัพไทยอยู่เคียงข้างประชาชนการเสียสละเลือดเนื้อแม้ว่าผบ.เหล่าทัพจะไม่ได้ออกมาพูดด้วยคำพูดแต่ใช้วิธีทำให้ดูแทนในการย้ำถึงจุดยืนกองทัพที่ปกป้องสถาบันในอีกแง่หนึ่งก็เป็นสัญญาณที่สะท้อนภาพการเมืองในอนาคตหากสุดท้ายแล้วเพื่อไทยก้าวไกลขึ้นเป็นรัฐบาลสถานการณ์อาจวนกลับไปเฉกเช่นในอดีตนั่นคือจบด้วยการรัฐประหารหรือไม่ดังนั้นโจทย์เลือกตั้งในอนาคตจึงไม่ต่างจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่าใดนักแต่เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นผ่านเงื่อนไขที่แหลมคมซึ่งโจทย์ดังกล่าวยังคงแบ่งการเมืองเป็นสองขั้วโดยการประทับตราว่าปกป้องหรือล้มล้างและเป็นอีกจุดชี้วัดในการร่วมรัฐบาลด้วยโดยสถานการณ์เช่นนี้ย่อมเป็นแรงหนุนทำให้พลเอกประยุทธ์ยังคงเป็นตัวเลือกที่ถูกเลือกด้วยอย่างไรก็ตามฝ่ายความมั่นคงยังจับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มชุมนุมต่อไป โดยคาดว่าการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นนั้น ประเด็นจะล้อไปกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ โดยการเคลื่อนไหวจะเกิดขึ้นทั้งบนถนนและในรัฐสภาคู่ขนานกันไป หากดูจากถ้อยคำแถลงข่าวของพรรคก้าวไกล นำโดยนายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ที่เน้นปัญหาของคำวินิจฉัยในเรื่องขอบเขตความชัดเจน เช่น กลุ่มเครือข่ายที่ห้ามกระทำล้มล้างสถาบัน คือกลุ่มใดบ้างและการกระทำที่ล้มล้างการปกครองเป็นรูปแบบใดบ้างเป็นต้น หลังปูทางจากกระแสปฏิรูปไม่เท่ากับล้มล้าง รวมทั้งการเล่นคำกับคำว่าปฏิรูปบนป้ายและเอกสารราชการด้วยคำว่าล้มล้างแทนเป็นต้นทำให้มาตรฐานในการจัดการการชุมนุมเปลี่ยนไปด้วย ถูกตีความกว้างขวางมากขึ้น และอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อหวังผลการเมืองได้ง่ายมากขึ้น อันจะนำมาสู่ระเบิดเวลาที่รอการปะทุขึ้นมา สถานการณ์การเมืองจะลุ่มลุ่มดอนดอนไร้เสถียรภาพต่อไป มีแต่จะยิ่งแตกหัก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ